ปิดท้ายกันที่คลิปน่ารักน่ารักดีกว่าปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเห็นคนชอบเลียนแบบสัตว์เลี้ยงอ่ะเพราะว่าเราเห็นว่ามันทำอะไรตลกตลกน่ารักดีแล้วก็ลองเลียนแบบดูแต่คราวนี้
ค่ะ
สัตว์เลี้ยงเลียนแบบเจ้าของคุณผู้ชมเป็นสุนัขพันธุ์เกรย์ฮาวด์เลียนแบบทุกท่วงท่าจนสักพักดูไปดูมาเอ๊ะหน้าเหมือนกันเข้าไปทุกทีแล้วให้คุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่าเหมือนจริงหรือเปล่า คือเจ้าของยังอดขำไม่ได้ว่าเป็นอะไรอะสั่งก็ไม่ได้สั่งจะอ้าปากตามทำไมแล้วรู้ด้วยนะว่าอ้าปากค้างนานไม่นานแค่ไหนนี่เป็นสุนัขพันธุ์เกรย์ฮาวด์นะคะน่าจะเป็นอิตาเลียนเกรย์ฮาวด์ดูจากขนาดไซส์แล้วนะปกติแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าอุ้ยทำไมสุนัขฉลาดจังไม่ได้สั่งไม่ได้พูดอะไรสักคำนึงทำไมเลียนแบบได้ดูสิ
อืม แค่เจ้าของอ้าปากก็อ้าปากตามในจังหวะที่พร้อมกันเลย
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเวียนนาเขาก็สรุปเอาไว้บอกว่าถ้าเราเล่นกับสัตว์เลี้ยงเล่นกับสุนัขบ่อยๆแบบนี้อยู่ร่วมกันเป็นประจำแบบนี้จะส่งผลให้เกิดพฤติกรรมการเลียนแบบขึ้นคือเขาจะเลียนแบบเราเองเพราะว่าสุนัขก็ต้องการแสดงออกถึงการมีอารมณ์ร่วมกับมนุษย์อันนี้ฉัน
อืม
confirm นะเพราะว่าปกติที่บ้านเลี้ยงสุนัข คนน่ะนอนบนหมอนใช่ไหมคุณเข็มสอนคือเราก็หนุนหมอนนอนสุนัขที่ฉันปกติถ้าเป็นสุนัขทั่วไปเขาก็นอนกันปกติแบบนอนหมอบอะ
อืม นอนพื้นได้อืม
สุนัขที่ฉันต้องนอนหัวสูงอะคือต้องมีอะไรหนุนหัว
เอาหัวหนุนหมอน <chuckles>
คือถ้าคือมีหมอนให้เขาเขาก็จะนอนหมอนหรือบางทีถ้าไม่มีหมอนให้ก็จะต้องไปหาที่นอนที่หัวสูงกว่าตัวแล้วนอนตะแคงข้างเคยมีคืนนึงตื่นมาแล้วเห็นเอ๊ะทำไมมีขนยาวๆอยู่ตรงหน้านอนหนุนหมอนเดียวกันหันหลังให้ด้วย
อืม อ๋อ เขาว่ากันว่า สุนัขกับเจ้าของเนี่ยจะมีอะไรคล้าย ๆ กันแม้กระทั่งหน้าตาจะคล้ายกันไปในที่สุด
มีคนบอกเหมือนกันว่าดิฉันหน้าเหมือนสุนัขที่เลี้ยงเข้าไปทุกวันแล้ว
มีไหม จริงหรือเปล่า <chuckles>
คุณผู้ชมลองเข้าไปดูใน IG ได้หลายคนพูด
จริงใช่ไหม นี่คือเรื่องจริงใช่ไหม
เขาบอกว่าดิฉันหน้าเหมือนสุนัขที่ตัวเองเลี้ยงบางทีแบบ
อืม
สงสัยเอียงคออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเลี้ยงพันธุ์ชิสุ
อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราจะเลือกสุนัขมาเลี้ยงเนี่ย เราจะเลือกสิ่งที่คล้าย ๆ เราหรือเปล่า หน้าตาคล้าย ๆเราหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้แต่ตอนเล็กๆมันก็ไม่ได้หน้าตาคล้ายเราเนาะอยู่กันไปนี่ไงก็เหมือนคู่นี้ไงอยู่ไปก็คล้ายกันไปเองเพราะว่าเริ่มเลียนแบบกันไปมา
<chuckles> อยู่ไปอยู่มาคล้ายกันไปเอง <chuckles>
ก็เป็นไปได้ก็เป็นได้บางทีเราอาจจะเลียนแบบเขาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ ก็เป็นคลิปน่ารักๆให้มาดูกันในช่วงนี้นะคะ